สวัสดีทุกคนจากเมืองซัปโปโร คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวโรงแรมที่บอกได้เลยว่าทำเลดีมาก เดินทางสะดวก และใกล้แหล่งกินเที่ยวสุดๆ เราจะพาไปดูห้องพักสิ่งอำนวยความสะดวก และปิดท้ายด้วยอาหารเช้าสุดพรีเมียม ใครที่มาซัปโปโรแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะพักที่ไหน หรือจะนอนโรงแรมไหนดี อย่าลืมรับชมคลิปนี้นะครับ รีวิวโรงแรมซัปโปโร จากสถานี Susukino นะครับ เดินออกมาไม่ไกลเลยครับ ระหว่างทางก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหาร ร้านราเมงนะครับ อิซากายะนะครับ ก็ใครพักแถวเนี้ยบอกเลยว่าสายกินถูกใจแน่นอนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ หน้าโรงแรมนะครับ ถ้าสังเกตดีๆด้านหน้าโรงแรมดูทันสมัยนะครับ หาไม่ยากติดถนนใหญ่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในโรงแรมนะครับ พอเดินเข้าไปด้านใน Lobby นะครับ ก็ให้ความรู้สึกสะอาดนะครับ โปร่งแล้วก็บรรยากาศดูอบอุ่นนะครับ ในส่วนของ New Member นะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน แต้มนะครับ เอาไปแลกเครื่องดื่มนะครับ หรือจะขอสิทธิ์ในการเช็คเอาท์เลทก็ได้ ตรง Lobby อะครับ ก็จะมีจุดที่ให้เราสามารถหยิบของใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกอาบน้ำนะครับ ยาสีฟัน แปรงสีฟันนะครับ มีดโกนหนวด ครีม แชมพู สบู่นะครับ สามารถหยิบได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็จะอยู่จุดนี้นะครับ และตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ Welcome Ice Cream นะครับ มีสามรสนะครับ ก็สามารถหยิบรับประทานได้นะครับ บริการระหว่างบ่ายสองถึงหกโมงเย็น ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งของประตูทางเข้านะครับ ก็จะมีเป็นมุมพักผ่อนนะครับ หรือจุดพักคอยนะครับ อยู่ด้านล่าง Lobby นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบริเวณจุดบริการ Welcome Drink กันนะครับ เหมือนตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ สำหรับกรอกข้อมูลเพื่อสมัครเป็นสมาชิกของทางโรงแรมนะครับ แล้วก็จะได้ของกำนัลนะครับ เป็นขนมนะครับ หรือสิทธิ์ในการเช็คเอาท์เลทนะครับ ได้ถึงตอนเที่ยงตรงนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของขนมนะครับ ที่เราสามารถเอาไปแลกรับได้ที่จุดเช็คอินนะครับ เคาน์เตอร์เช็คอิน มุมนี้นะครับจะเป็น Welcome Drink นะครับ ก็จะมี น้ำแข็งบริการนะครับ ก็ถังน้ำแข็งพอเราตักน้ำแข็งเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาเติมน้ำ มีป้ายติดว่าไม่ให้ใช้กระบอกน้ำส่วนตัวนะครับ ในการกดน้ำ Welcome Drink เนี่ยบริการถึง ห้าทุ่มนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองก็คือตามเวลาเช็คอิน มีชา มีกาแฟ มีน้ำอัดลม เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาถึงก่อนเวลาเช็คอินนะครับ ก็ ทางโรงแรมเนี่ยมีบริการฝากกระเป๋าได้นะครับ เราก็สามารถใช้บริการของทางโรงแรม นะครับ แล้วก็ ออกไปเดินเที่ยวรอบๆก่อนนะครับ พอถึงเวลาเช็คอินเราค่อย กลับมา เอากระเป๋าไปเก็บบนห้อง มุมนี้เหมือนเป็น มุมสารสนเทศนะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ พร้อมกับเอกสารโบรชัวร์ที่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงร้านอาหารต่างๆนะครับ ในเมืองซัปโปโร ใครที่ยังไม่ได้มี plan ว่าหลังจากเช็คอินแล้วจะไปไหนต่อนะครับ ก็มาศึกษาข้อมูลที่มุมนี้ได้ ใครเช่ารถมาจากทางสนามบินนะครับ ก็โรงแรมจะมีที่จอดรถอยู่ทางด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็น communication board นะครับ สำหรับแสดงข้อมูลนะครับ ความประสงค์ของคนที่เข้าพักนะครับ ว่าสะดวกมารับประทานอาหารเช้าในช่วงเวลาใดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์นะครับ ไปสำรวจห้องพักกันนะครับ ห้องพักเราอยู่ชั้น สิบเอ็ด นะครับ ในลิฟต์เนี่ยก็จะมีข้อมูลนะครับ แจ้งเกี่ยวกับการแต่งกายใน Public Area นะครับ ว่าต้องแต่งตัวอย่างไร หรือเครื่องแต่งกายที่สามารถสวมใส่ได้นะครับ ตอนลงไปรับประทานอาหารเช้านะครับ ก็ควรแต่งกายให้เหมาะสม ห้องพักอยู่ชั้น สิบเอ็ด นะครับ โถงทางเดินเงียบสะอาด ให้ความเป็นส่วนตัวดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในห้องพักกัน เข้ามาในห้องนะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกก็คือห้องสะอาดมากนะครับ และมีการจัดสัดส่วนไว้อย่างดีนะครับ เตียง คือดูนุ่มมากนะครับ มีอะไรอีกอะ มีเครื่องฟอกอากาศนะครับ แล้วก็ มีโต๊ะทำงาน กาต้มน้ำนะครับ โอเค มีชุดให้เราเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ โอเค ติดหน้าต่างนะครับ ด้านหน้าโรงแรมพอดี เตียงน่านอนมากนะครับ ข้างล่างใต้เตียงครับ เก็บของได้เล็กน้อย อาจจะวางกระเป๋าก็ได้นะครับ ทีวีจอใหญ่นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์โดยภาพรวมผมว่าครบนะครับ มีไฟฉายมีรีโมทนะครับ มีสายชาร์จสำรองนะครับให้ด้วยนะครับสำหรับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็แล็ปท็อปนะครับ ใครลืมหยิบมาหรือลืมเตรียมมานะครับ ก็ในโรงแรมมีให้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประทับใจนะครับ เก้าอี้ตัวนี้นะครับ น่าจะใช้สำหรับวางกระเป๋าสัมภาระในลิ้นชักนะครับ มีแก้วสองชุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นเดาว่าเป็นตู้เย็น อ่ะ เป็นตู้เย็นจริงด้วยนะครับ เป็นตู้เย็นเล็กนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับ อ่า ใครมีน้ำขนมนะครับ เอามาแช่ตู้เย็นได้ แต่ต้องกดปุ่มเปิดก่อนนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ น่าจะอยู่ อยู่ด้านบน โอเค เปิดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดูบนโต๊ะก็จะมีรูสำหรับเสียบปลั๊กนะครับ มีนาฬิกา กระจกนะครับ แล้วก็กระดาษโน้ตพร้อมปากกานะครับ อันนี้จะเป็นเศษเหรียญของเราเองนะครับ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะครับ กาต้มน้ำ ก็ถือว่าครบ และในถุงนี้คือ ไดร์เป่าผม และสิ่งนี้คือชุดลำลองนะครับ สำหรับใส่ใช้ชีวิตในโรงแรมนะครับ ใส่เดินไป Lobby ได้ เดินไปในพื้นที่ส่วนกลางได้นะครับ แต่ไม่อนุญาตให้ใส่ลงไปรับประทานอาหารเช้ามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะครับ ก็มีอ่างอาบน้ำชักโครก แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับ ตามมาตรฐานโรงแรมทั่วไปของประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเท้า ผลิตภัณฑ์สำหรับอาบน้ำสระผมนะครับ ก็ครบ อันนี้เป็น Organic Foam Soap นะครับ อาจจะล้างหน้าก็ได้ ล้างมือก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่หลายผลิตภัณฑ์ในญี่ปุ่นเนี่ยจะ all in one สระผมได้ล้างมือล้างหน้าได้หมดเลย อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำนะครับ แชมพู ครีมนวด แล้วก็ยาสระผม กลับมาดูในส่วนของเตียงนอนนะครับ บริเวณหัวเตียงก็มีรูปลั๊กและช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดไฟในตำแหน่งต่างๆของห้อง อันนี้เป็นสวิตช์ไฟหัวเตียง ไฟห้อง โต๊ะ ไฟหัวเตียงได้วิวห้องนอนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดผ้าม่านให้ดู ก็เป็นหน้าโรงแรมนะครับ ด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นภูเขา เดี๋ยวเราจะออกไปแช่ออนเซ็นนะครับ แล้วก็ไปเดินดูส่วนอื่นๆของโรงแรมกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ออนเซ็นจะอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราลงไปที่ชั้นสองก่อนเลยจากลิฟต์เลี้ยวขวานะครับ จะเป็นฝั่งผู้ชายนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของผู้หญิง เปิดบริการแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ หกโมงเช้าถึงเก้าโมงครึ่ง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือบ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืนครึ่งโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
A few moments later.
หลังจากแช่ออนเซ็นเสร็จนะครับ ก็จะมีห้องพักผ่อนนะครับ เหมือนเป็น common room ข้างในก็จะมีตู้ไอศกรีมนะครับ บริการระหว่างบ่ายสามโมงถึงถึงตีหนึ่งเลยนะครับ อันนี้หยิบฟรีนะครับ น่าจะเป็นบริการของทางโรงแรม ในตู้ก็จะมีไอศกรีมแท่งนะครับ เป็นวานิลานะครับ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตวาฟเฟิลนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเลมอนโซดานะครับ แล้วก็พวกโคคาโคล่า อันนี้อร่อยสุดนะครับ เป็นของเฮอร์เช่นะครับ ข้างในก็จะเป็นไอศกรีมวานิลานะครับ อันนี้ดีมากเลย ถัดมาด้านข้างตู้ไอศกรีมนะครับ ก็จะเป็นตู้จำหน่ายอาหารนะครับ ก็จะมีพวก noodle cup นะครับ มีตู้จำหน่ายน้ำเบียร์นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตู้จำหน่ายพวกเครื่องดื่มต่างๆ ชา น้ำอัดลมอันนี้ร้อยเยน ทุกกระป๋องทุกขวดนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ทุกตู้เนี่ยจะรองรับการชำระเงินในทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะครับ หรือใช้ ไอ ซี Card ก็ได้ หรือใช้บัตร Travel Card บัตรเครดิตได้หมดเลยนะครับ ก็สะดวกมาก ถัดมาเป็นตู้ไอศกรีมนะครับ เซเว่นทีน Ice นะครับ ก็จะเป็นไอติมพวกนี้นี่คือบ้านเราก็มีขายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับ ของกูลิโกะ อาจจะเหลือแค่บางรสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่เห็นเนี่ย บางรสชาติเนี่ยโอเค ไม่เคยเห็นขายในประเทศไทยนะครับ ก็ใครอยากกินนะครับ ก็มาลองชิมได้นะครับ อันนี้เป็นถังใส่น้ำแข็งนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาถังเนี่ยครับ มาตักหรือกดน้ำแข็งจากตู้น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ถือขึ้นไปกินบนห้องก็ได้ มีไมโครเวฟ คือห้องนี้รับจบเลยนะครับ ใครที่อาจจะไปซื้ออาหารจากเซเว่นมาข้างนอกนะครับ หรือซื้อจากลอสันมานะครับ ก็มารับประทานอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นห้องหนึ่งที่รับจบนะครับ มีอาหารและน้ำบริการครบ จุดนี้เป็นตู้กดน้ำเย็นและน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ไม่มีน้ำร้อนนะครับ ส่วนตู้ข้างๆก็จะเป็นตู้กดน้ำแข็งนะครับ เอาถังเมื่อสักครู่นี้มานะครับ มากดน้ำแข็งแล้วเติมน้ำอุณหภูมิห้องใส่ไปกินบนห้องได้เลยนะครับ ครบรับจบมากห้องนี้ น้อยแต่มาก เอาไปเลย สิบ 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 สำหรับห้องนี้สำหรับใครที่เตรียมเสื้อผ้ามาไม่เยอะนะครับ ที่นี่ก็มีบริการเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้านะครับ ก็มาใช้บริการได้
A few moments later.
ตอนนี้เราลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อมาอัปเดตข้อมูลนะครับ การเข้ารับประทานอาหารเช้าของแขกในโรงแรมแต่ละช่วงเวลานะครับ จะเห็นว่าช่วงเช้าเนี่ยคนน้อยมากนะครับ หลังหกโมงครึ่งไปแล้วเนี่ยคนจะเริ่มเยอะนะครับ เยอะสุดน่าจะเป็นช่วงใกล้ๆกันเนาะ เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งนะครับ เราก็เลยตัดสินใจมาสักหกโมงครึ่งนะครับ ไม่เช้าเกินไปแล้วก็ไม่สายเกินไปนะครับ กลัวคนเยอะ ผมชอบไอเดียนี้มากเลยครับ เป็นบอร์ดที่แบบทรงคุณค่าและมีประโยชน์มาก สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราลงมาที่ห้องอาหารเช้าของทางโรงแรมนะครับ ก็แจ้งเลขห้องนะครับ แล้วก็รับบัตรนะครับ เขาก็จะให้เป็น Table in use นะครับ ก็คือเป็นบัตรจองโต๊ะนะครับ วางเอาไว้ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจบาร์อาหารกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โซนแรกที่เรามาดูนะครับ ก็จะเป็นโซนเหมือนเป็นอาหารนานาชาตินะครับ มีข้าวผัด แล้วก็มีตัวราเมนนะครับ ก็จะมีวิธีการปรุงนะครับ ให้ให้เราเอาไว้สำหรับ ดี ไอ วาย ด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็มีโซนสลัดบาร์นะครับ จานช้อนนะครับ ก็อยู่ในบริเวณเคาน์เตอร์นะครับ หรือบาร์อาหารเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไข่หวานนะครับ มีไข่ลวก แล้วก็มีปลาย่างนะครับ มีซุป แล้วก็มีพวกไส้กรอกนะครับ มีมันต้มนะครับ แครอทต้ม แล้วก็มีเนื้อนะครับ ผัดหอมหัวใหญ่ โอเค อีกบาร์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ ก็เป็นข้าวญี่ปุ่น ถัดมาจะเป็นไวน์ vinegar นะครับ ข้าวที่ใส่น้ำส้มสายชูครับ น่าจะเอาไว้สำหรับกินกับพวกปลาดิบอะครับ กินแบบเป็นซูชิได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นปลาดิบ แล้วก็มีหอยโฮตาเตะนะครับ แล้วก็แซลมอน ถือว่าเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้านะครับ สุดพรีเมียมนะครับ อันนี้มีกุ้งหวาน แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ เสิร์ฟอิกุระกันจุกๆเลยนะครับ ตักได้ไม่อั้น แล้วก็เติมตลอดนะครับ ตักราดข้าวได้เลยนะครับ ตามความชอบนะครับ เหมือนข้าว ดี ไอ วาย ครับ ที่นามะเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นขาปูเติมไม่อั้นเหมือนกันนะครับ หมดแล้วก็เติมอีกนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตนะครับ เดี๋ยวเราให้กินหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นพวกขนมปังนะครับ ชีส แล้วก็มีพวกแฮมนะครับ แล้วก็ มีบลูชีสด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะวางข้างๆเป็น เบเกอรี่นะครับ ขนมหวาน มีโรล มีขนมเค้กนะครับ ผลไม้นะครับ ก็จะมีผลไม้เชื่อม ผลไม้แช่อิ่มนะครับ แล้วก็มีพวกวุ้น มีโดนัท แล้วก็ไอศกรีมนะครับ ก็เป็นไอติมนมฮอกไกโด สำหรับมื้อเช้านี้นะครับ เราก็จะทำข้าวหน้าด้งนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ไป ดูตัววัตถุดิบนะครับ ว่ามี อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็ ทำตามรูปนะครับ ก็ใส่ทุกอย่างเลยบนข้าวนะครับ อันนี้เข้ามาเติมใหม่นะครับ น่ากินมากนะครับ อิคุระแบบจุกๆ แล้วก็มีกุ้งหวาน นะครับ แล้วก็มีขาปูนะครับ อันนี้ไม่อั้นเหมือนกันนะครับ เติมเรื่อยๆ ได้มาแล้วนะครับ ข้าวหน้าด้งนะครับ คือตักแค่พอกินนะครับ หมดแล้วก็ค่อยไปเติมนะครับ อันนี้ไม่มี ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะครับ หรือมีใครแย่งนะครับ ถ้วยไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ ถ้ากินหมดก็น่าจะอิ่ม อยู่เหมือนกัน แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเรามา แกะขาปูนะครับ ใส่ลงไปในข้าวหน้าด้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือมีอุปกรณ์ นะครับ มีตัวช่วยนะครับ เอาไว้สำหรับ แกะหรือเขี่ยเนื้อปูออกมานะครับ และเนื้อปูเนี่ย เขาเสิร์ฟโดย ตัดขามาให้แล้วนะครับ ก็แกะง่ายนะครับ จุดนี้จะเป็น เครื่องดื่มนะครับ มีชากาแฟ มี นม มีน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็มี โยเกิร์ต แบบสำหรับดื่มนะครับ แล้วก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ สามารถ ชงชากาแฟได้ตามสะดวกเลย อันนี้เป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มจาก นิเซโกะนะครับ เอ่อถ้าเราสังเกตดูครับบนบาร์อาหารเนี่ย อาหารแต่ละมุมแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับเป็น product จากฟาร์มไหนจากเมืองอะไรนะครับของเกาะฮอกไกโดนะครับอย่าง อันนี้โยเกิร์ตเนี่ยก็เป็นฮอกไกโด Fresh Milk Yogurt นะครับก็เหมือนกับ เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นนะครับ โยเกิร์ตนี่อร่อยมากนะครับตักกินสองรอบนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็มาต่อที่ไอศกรีมนะครับเป็น ไอศกรีมนมฮอกไกโดนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวโรงแรมซัปโปโรนะครับเป็นโรงแรมที่ประทับใจมากทั้งทำเลห้องพักและอาหารเช้านะครับถ้าใครมาเที่ยวซัปโปโรแล้วยังไม่รู้จะพักที่ไหนดีนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แนะนำเลยครับ และโรงแรมนี้นะครับมีชื่อว่า The Vessel นะครับ Hotel Campana นะครับอยู่ที่ Susukino นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืม กด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ